สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOKKIE Channel นะคะ วันนี้ต๊อกจะมาปลูกผักบุ้งนะคะต๊อกจะมาปลูกผักบุ้งให้เพื่อนๆดูนะคะ ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ ด้านหลังนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากรู้วิธีการปลูกผักบุ้งนะคะ ติดตามคลิปนี้นะคะ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ รับรองปลูกเป็นแน่นอนนะคะ ไปดูกัน เนี่ยค่ะ ผักบุ้งอายุ ยี่สิบ วันแล้วนะคะ อีก แปด วันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเก็บไปขายได้แล้วนะคะ ในส่วนตรงนี้ได้เก็บไปขายแล้วนะคะ มันก็เป็นพื้นที่ว่างเนาะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็จะมีหญ้านะคะรกรุงรังนะคะ หญ้าจะเกิดขึ้นมา เราก็จะรีบเคลียร์พื้นที่เพื่อจะนำมาปลูกผักบุ้ง อันนี้อายุประมาณ สิบแปด วันนะคะ เพราะว่าต๊อกจะปลูกหลังจากปลูกตัวเมื่อกี้สองวันค่ะ เราก็จะปลูกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีผักบุ้งขายตลอดนะคะ นู่นค่ะ ตรงนี้จะเป็นคลอง ตอนนี้ต๊อกเดินอยู่บนคลองน้ำนะคะ ทุกคน มันเป็นพื้นที่ว่างเนาะ ปล่อยทิ้งไว้มันก็ไม่มีประโยชน์นะคะ มันมีแต่หญ้าเต็มไปหมดนะคะ รก เราก็เลยนำผักบุ้งมาปลูกดีกว่า เนี่ย เหนื่อยไหม เนี่ยหลานกำลังขุดอยู่ ได้หญ้าออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพรวนดินนะคะ พรวนดินนี้เพื่ออะไรนะคะเพื่อนๆ ก็เพื่อที่จะเวลาเราหว่านเมล็ดผักบุ้งลงไปนะคะ พอเขาเกิดขึ้นมานะคะ รากเขาจะได้ลงไป ลงไปลึกได้ลงไปใต้ดินได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่พรวนดินเนี่ย ดินจะเป็นดินแข็งนะคะ ดินเหนียว รากเขาก็จะสั้นค่ะ รากจะสั้น ลำต้นก็จะไม่อวบไม่ใหญ่นะคะ ถ้าทำแบบนี้เนี่ย ได้ต้นผักบุ้งที่สวยงามนะคะ ต้นใหญ่ต้นอวบนะคะ ถ้าเก็บขายก็มีน้ำหนักนะคะ ทำเงินนะคะเนี่ย ซึ่งด้านหลังนี้ก็ได้เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ดายหญ้าออกไปนะคะ แล้วก็ได้พรวนดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ด้านหลังตรงเนี่ยพร้อมที่จะปลูกผักบุ้งแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเกี่ยวกับเกษตรนะคะ แต่ไม่รู้ขั้นตอนการทำนะคะ ก็ดูต๊อกได้เลยนะคะ เนี่ยผักบุ้งที่ต๊อกซื้อมานะคะ หนึ่งถุงนะคะ ต๊อกจะนำมาหว่านตรงพื้นที่ด้านหลังนี้นะคะ มาดูกันเลยนะคะ วิธีการ หว่านผักบุ้งของต๊อก นี่คือเมล็ดผักบุ้งนะคะเพื่อนๆ นี่คือเมล็ดผักบุ้งผักบุ้งจีนนะคะเพื่อนๆ เนี่ยต๊อกก็จะหว่านแบบเนี้ย หว่านเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต๊อกจะปลูกให้ดูนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ต๊อกก็ได้ทำการปลูกผักบุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ในแปลงนะคะ ก็จะมีแปลงพื้นที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีด้านหลังมีทั้งหมดสองแปลงนะคะ เล็กๆนะคะเพื่อนๆต๊อกปลูกผักบุ้งไปหมดถุงเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ต๊อกก็ทำงานสำเร็จไปอีกแล้วนะคะหนึ่งงาน ซึ่งวันนี้ที่จริงทำงานหลายอย่างมากเลยนะคะต๊อกไปที่จังหวัดมานะคะต๊อกเพิ่งกลับมาถึงบ้าน กลับมาแล้วก็มาเคลียร์นะคะ พาทีมงานมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะคะ เพื่อทำการปลูกผักบุ้งตอนนี้ก็ทำงานสำเร็จแล้ว เหลือแต่รดน้ำนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ต๊อกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะเจอกันใน อี พี ต่อไปนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ว่าต๊อกจะทำคลิป อะไรออกมาให้เพื่อนๆดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ